สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถเก๋งขนาดใหญ่ในสไตล์ผู้บริหาร แต่ว่าอาจจะมีงบประมาณจำกัดกันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นในตำนานเลยที่ต้องบอกว่า โอ้โห สมัยออกป้ายแดงนี่สูสีคู่ขี้ตีมากับ Camry กับ Accord เลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบสอง NISSAN TEANA เจ สามสิบสอง สองร้อย XL Sport Series ไมล์เจ็ดหมื่น นิสสัน เทียน่า เจ สามสิบสอง นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นเทียน่า gen ที่ สอง เลยนะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ขายดีมาก ๆ นะฮะ กับตัวนี้เลย สองพันสิบสอง นิสสัน เทียน่า สองร้อย XL Sport Series ไมล์เจ็ดหมื่นได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ เอามาอีกแล้วสายจอด โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ อายุรถ สิบสอง ปี ใช้ไปแค่ เจ็ดหมื่น โล นี่คือไมล์แท้แน่นอนเลย แล้วตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลย เพราะว่าเป็น Sport Series ได้ภายในสีดำได้เบาะสีดำ ดูสวยดูเท่ตัดกับตัวรถสีขาวมุก โอ้โห หล่อมาก ๆ ครับ รถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้นนะฮะหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสามพันบาท นี่ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆเจ็ดหมื่นกิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ แต่ตามอายุครับ สิบสอง ปีเรื่องของการเก็บสีมันมีแน่นอนเป็นเรื่องปกตินะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่งบน้อยๆ แต่อยากได้ความคุ้ม ได้รถที่สมรรถนะดีๆ ระดับออกห้างล้านกว่า โอ้โห ยุคนั้นบอกเลยว่าตบตียอดขายแย่งชิงกับ Camry กับ Accord ก็ตัวนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันนะ แล้วช่วงล่างบอกเลยว่านุ่มสุดๆ ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายนะวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อวานนี้เลยนะฮะ มาดูสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของให้เรามาเลยว่าสวยขนาดไหนมา กระจังหน้าใหญ่กว่าเดิมฮะ เป็น minor change เป็นโครเมียม สาม ชั้น ด้านในเป็นสีเทา ล้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยๆ โลโก้สวยเด่นเป็นสง่า ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะฮะ โคมไฟก็ใช้ได้นะฮะ หมองเบาๆนะ อันนี้ขัดแล้วนะ ก็ประมาณนี้แหละ สิบสอง ปี แต่ถือว่ายังดูดีใช้ได้ มีไฟ แอล อี ดี ให้ในตัวตามสไตล์ Sport Series มีไฟตัดหมอกด้วยนะ โคมไฟหน้าสองฝั่งก็ยังสวยใสใช้ได้นะฮะ มีไฟ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกเรียบร้อยเลยครับ เรื่องสีสันเจ้าของเดิมเก็บสีมาแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า สิบสอง ปี ถ้าจะไม่เคยเก็บเลยก็เวอร์เกินไปแต่สีวันนี้ออกแดดแล้วดูใช้ได้นะฮะเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายมาด้วยสีขาวมุกขนแมวมีบางๆ แต่ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดไม่น่าเกลียดไม่ต้องยุ่งอะไรทั้งนั้นปล่อยมันสวยแบบธรรมชาติตามอายุได้เลย นะสียังดูดียังใสมากๆกันชนเช่นกัน ดูแล้วใช้ได้ นะครับสีสันผ่านการเก็บมาแน่นอนเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติวันนี้รอยใหญ่ๆไม่มีท่อนหัวผ่านนะผ่านสบายๆเลยภาพรวมแถบขวาวันนี้สีสันเจ้าของเดิมให้เรามาสวยมากครับเนียนกริบสวยตลอดทั้งแถบนะมีนิดเดียวฮะนิดเดียวคือชายล่างเดี๋ยวจบคลิปนี้เอาเข้าอู่สีเก็บให้ มีรอยถลอกนิดนึงตรงนี้บุบเบาๆนะสเกิร์ตมีรอยนิดหน่อยแต่ดูแล้วเก็บแค่เฉพาะบริเวณแถบด้านล่างได้แล้วก็สเกิร์ตเก็บแค่บริเวณนี้ได้ส่วนด้านบนมีขนแมวนิดหน่อยก็เดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวนะครับ ประตูหน้าอะไรก็นิดหน่อยขนมงขนแมวนิดหน่อยแต่ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดไม่น่าเกลียดไม่ต้องยุ่งอะไรปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับฟิล์มมีให้รอบคันมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry กระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆแก้มขวาดูแล้วก็ใช้ได้ขนแมวนิดหน่อยช่างมัน หลังคารุ่นนี้ไม่มีซันรูฟนะ ไม่ใช่เครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี เพราะฉะนั้นจะเป็นหลังคาหลังคาเรียบๆสีขาวแบบนี้เคาะไปยังสวยใสยังบางใช้ได้นะครับ ล้อกันต่อรุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยแล้วก็ตัวนี้ สองร้อย XL Sport Series ได้แม็กลายนี้เลยนะครับแม็กสวยมาก ไม่มีถลงถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเป็นแม็กสีเทาเท่ๆส่วนยางเป็นมิชลินเบอร์ สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ยางถือว่ายังปีค่อนข้างใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสอง แล้วเขาวิ่งน้อยด้วยฮะ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นดอกเหลือเยอะมากครับดอกสวยดอกลึกดอกนิ่มดอกเต็มอีกสามปีสบายๆนะครับล้อหลังก็ดิสเบรกเหมือนกันนะดิสเบรกสี่ล้อเลยแม็กหลังก็ใช้ได้นะไม่มีริ้วรอยอะไรรุนแรงโดยรวมถือว่าสวยยางมิชลินไพรเมซี่โฟร์ปี สองพันยี่สิบสอง ดอกสวยมากดอกลึกดอกเต็มใช้ได้อีกสามปีสบายๆประตูหลังขวาเปิดมา ขอบยางนะฮะโอ้ยังเหนียวมากเลยดึงนะเสียงดังปัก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 เลยนะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ศอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำครับเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในตัว อาร์ คมๆเลยนะฮะน็อตเดิมๆนะสติกเกอร์เนียนๆทุกแผ่นเลยนะครับ เสาหน้าขวาคนขับขนแมวมีนิดหน่อยนะช่างมันปล่อยได้นะฮะเสาหน้าขวาเม็ดอาร์คสวยงาม ด้านล่างเม็ดอาร์คอยู่คร บนะซอกในสวยแห้งเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดด้านหลังก็ต่อเลยนะฮะเป็นเก๋งทรงซีดานหรูหราไฮโซ ในสไตล์ผู้บริหารคันนี้มีเจ้าของเดิมให้สปอยเลอร์แถมมา เท่ๆนะฮะสีสันด้านหลังดูแล้วโอเคนะขนแมวมีบ้างนะ แต่ไม่เด่นหรอกไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยตามธรรมชาติได้นะสิบสองปีริ้วรอยมีกันบ้างเรื่องปกติไฟท้าย minor change ขวาสวย ซ้ายสมบูรณ์เรียบร้อยกันชงกันชนสีสันโอเคสวยใช้ได้มีเซ็นเซอร์หลังให้สี่จุดนะโอเคกันชนฝาท้ายสวยตลอดทั้งแถบเปิดปิดได้ด้วยรีโมทด้วยนะสำหรับฝาท้ายนะครับ เปิดมาแล้วตะเข็บเดิมหมดนะนี่เม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับเลยฝาโปรงหลังน็อตก็เดิมทุกตัวฮะไม่เคยถอดเลยแนวซิลิโคนด้านหลังแห้งสนิทเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบน็อตไม่มีกระชอกเลยนะฮะเดิมหมดทุกจุดตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิท เพราะฉะนั้นมุดเข้าไปเดิมหมดแน่นอนครับผิวพรรณแห้งสนิทรูกลมคมกริบแล้วดูพื้นที่ด้านหลังสิครับโอ้โหกว้างแบบนี้คุ้มมากๆเลยนะครับ จุกระเป๋าได้หลายใบแน่นอนนะครับมีถาดรองแถมมาให้ด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากพรมด้านล่างยังสวยมากนะครับ เนียนกริบเลยนะฮะ เปิดออกมาด้านล่าง ก็แม่แรงมีครบนะฮะล้ออะไรเดี๋ยวเปิดก่อนแอะ อ่ะยกออกมาก่อนล้ออะไรยังอยู่ดี เป็นล้อกระทะนะครับ ด้านหลังแห้งสนิทครับเดิมหมดเลยเม็ดอาร์คสวยๆแนวซิลิโคนแห้งๆไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิม นะครับทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะครับ แถบซ้ายกันต่อสีสันแถบนี้สวยเนียนกริบใช้ได้ดูแล้วแถบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเคาะไปก็ยังบางใช้ได้ นะฮะสรุปแล้วคันนี้มีเก็บสีแค่ชายล่างฝั่งขวานิดเดียวเท่านั้นเองที่เหลือสีสวยอยู่แล้วนะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆได้ Smart Entry สองฝั่งฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยล้อหลังก็สวยสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยังสวยยังลึกยังเต็มใช้กันได้อีกยาวสี่ล้อสวยหมดเลยถือว่าขับเก่งขับฝีมือไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยังเหลือเยอะมากใช้กันยาวๆ ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาโอ้โหเหนียวมากนะครับเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครับเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงา ม ซอกในประตูน็อตเดิมๆนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะครับผิวพรรณแห้งสนิท เสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยโอ้โหสวยจริงๆซอกในแห้งสนิทน็อตไม่มีถอดเลยนะครับสุดยอดมากภาษีเจ้าของเดิมต่อมาให้เราแล้วหมดมิถุนาปีหน้าใช้กันยาวๆป้ากระจกเดิมของนิสสันนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเอาไปมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะโฉมนี้มีสองเครื่องยนต์ด้วยกันก็คือเครื่อง สองพัน ซีซี กับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับใครไม่อยากได้เครื่องใหญ่เล่นตัวนี้แหละขายดีสุดแล้วเบนซิน สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าเกียร์ ซี วี ที เติมได้ถึง อี ยี่สิบ นะฮะแต่ต้องบอกว่าเรื่องความประหยัดอาจจะไม่ใช่จุดขายของเขานะฮะ ก็เฉลี่ยเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดห้า หรือถ้าทางไกลก็ สิบสอง โลลิตรนะครับแต่ได้ไมล์แท้ครับ เจ็ดหมื่น โลอ่ะเดิมมากๆนะครับคันนี้ซอกในฝั่งขวาแห้งสนิทน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะฮะแก้มก็น็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยกระชอกเลยซับในเดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบคานตัว อา คมคมน็อตไม่มีถอดรูกลมคมกริบคานหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำสวยแห้งเดิมหมดนะฮะไม่มีชนหนักแน่นอนฝั่งซ้ายคานเดิมฮะรูคมรูกลมแบตเตอรี่ปีอะไร ปีหกสี่อ่ะเดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนลูกใหม่ให้แล้วฮะหาคานซ้ายก็ผิวเดิมนะเม็ดอาร์คสวยๆเลยแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีกระชอกเลยเบ้าโช้คสวยๆเม็ดอาร์คสวยๆซอกในแห้งหมดฝาโปร่งน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทกันร้อนยังสวยมากสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยนะฮะ รูกลมรูคมแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตไม่มีถอดแม้แต่ตัวเดียวสุดยอดเดี๋ยวไปดูด้านในกันฮะไปตัวนี้เป็น Sport Series ก็คือจะได้ภายในสีดำทั้งหมดเลยนะครับทั้งเบาะทั้งแผงทั้งคอนโซลอะไรนี่จะโทนดำเลยนะตัวปกติจะออกครีมมันก็จะอาจจะดูแลยากแต่ตัวนี้ได้ ภายในดำดูแลง่ายแล้วสวยด้วยนะหล่อเท่ดูดุดันเลยนะครับผิวที่เห็นนี่คือเบาะหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงาน นะครับเกือบทุกชิ้นเลย จะมีเปลี่ยนชิ้นเดียวคือตรงเนี้ยเพราะรุ่นนี้มันชอบ ชอบถลอกชอบขาดนะมีชิ้นเดียวแค่นั้นเองนอกนั้นของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับสวยมากนะได้เบาะไฟฟ้าด้วย นะครับ อ่าแผงประตูสวยเช่นกันครับแผงประตูนี่ของเดิมโรงงานทุกชิ้นฮะสวยเนียนกริบ ไม่มีริ้วไม่มีรอย ลายมงลายไม้สวยเลยนะครับเนียนมากๆฟิล์มสวยๆยี่ห้ออะไรเดี๋ยวหาให้นะครับด้านหลังฟิล์มสวยๆเลยยี่ห้ออะไรเดี๋ยวหาให้แผงประตูด้านหลังโอ้โหเนียนมากเลยเปิดมาแล้วนึกว่ารถ ห้าหก ปีโอ้โหสวยมากนะครับเนียนกริบเลยแล้วดูด้านหลังสิครับกว้างนะ นั่งสบายมากเลยนะฮะโอ้ซื้อไปคุ้มนะฮะกว้างแล้วเทียน่าบอกเลยนะเบาะเขาเป็นเบาะที่แบบตัวใหญ่มากฟองน้ำก็ให้มันหนานุ่มนั่งสบายมีแอร์หลังด้วยอ่ะหัวหมอนสามตำแหน่งนะฮะแล้วก็ตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำโยนของไปด้านหลังได้อีกต่างหากสะดวกสบายจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะครับเพื่อจะทดสอบดูว่าถ้าคนแบบตัวยาวๆแบบอย่างเงี้ยเข้าไปนั่งปรากฏว่ายังเหลือ ว้า เหลือพื้นที่ขยับแข้งขยับขาใช้ได้นะฮะถ้าขึ้นเบาะขึ้นหน้าไปอีกจะนั่งสบายกว่านี้แต่ที่ชอบมากๆคือเบาะมันนุ่มมากนะครับสำหรับเทียน่าเขาให้เบาะมาตัวค่อนข้างใหญ่ฟองน้ำค่อนข้างหนานุ่มแล้วองศาการเอนถือว่านั่งสบายมากเพดานก็โอเคสูงใช้ได้นะครับมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับตัวเบาะเนื้อเบาะเนียนมากครับ สวยมากนะไมล์เจ็ดหมื่นเนียนกริบเลยแผงประตูสวยหมดเลยอ่ะเนียนทุกบานเลยฟิล์มก็ยังไม่เจอยี่ห้ออะไรแต่สวยใช้ได้นะครับประตูสุดท้ายสวยหมดครับแผงประตูสี่บานสวยเนียนกริบเลยฟิล์มก็สวยโอ้ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยฮะเบาะหน้าซ้ายไม่ต้องพูดถึงเนียนเป๊ะมากครับสุดยอดจะไปดูด้านในกันปะเลยว่าใครที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะรถสิบสองปีไมล์เจ็ดหมื่นนี่ไมล์แท้หรือเปล่าบอกเลยว่าสิ่งที่จะชี้วัดได้ดีที่สุดคือสภาพเฟอร์นิเจอร์ด้านในครับเพราะมันเนียนกริบจริงๆกุญแจแบบนี้นะฮะกุญแจสำรองมีให้ครบเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะฮะไมล์แท้แน่นอนครับ เจ็ดหมื่นสามพัน โลโอ้โหเปิดแอร์ก่อน ได้แอร์ดิจิตอลด้วย นะปรับความแรงได้เจ็ดระดับ นะฮะปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะฮะแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยมีแอร์ออโต้ให้นะครับแอร์เย็นสบายหายห่วงแน่นอนนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำตามสไตล์ Sport Series มาแบบนุ่มๆ soft touch สวยเนียนกริบ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยถุงลมด้านหน้าสองใบ น่าจะแค่สองใบนี่แหละเท่าที่เห็นนะถุงลมสองใบพร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับ ส่วนหน้าจอก็แบบเรียบๆนะฮะรุ่นนี้มันจะมีตัว Navi ด้วยแต่ตัวนี้ไม่มีเนนะฮะเป็น Sport Series เฉยๆก็จะเป็นหน้าจอแบบทั่วไปนะครับแต่ก็เล่นได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม ใส่ได้หกแผ่นด้วยนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะครับก็ยังใช้ได้เป็นเครื่องเสียงเดิมติดรถจากโรงงานอันนี้ขายกันแบบคลาสสิกเลยนะครับ อ่าโอเคยังใช้ได้นะครับ ถัดมาด้านล่างนะฮะก็จะเป็นช่อง อ่าใส่ของกระจุกกระจิกนะฮะมีที่จุดบุหรี่ให้ พร้อมฝาปิดลายไม้เรียบร้อยเลยครับ เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับหัวเกียร์สวยมากคันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยเนียนกริบเลยนะครับ ตรงนี้ร่องวางแก้วน้ำที่เท้าแขนเลื่อนได้ไหมไม่ได้เป็นหนังนุ่มๆสีดำด้านในมีอะไรเป็นเก๊ะสองชั้นหรือเปล่าใช่สองชั้นเนาะด้านในมีอะไรไหมเนี่ยไม่มีแล้วโล่งไม่มีรูอะไรให้ มี cruise control ด้วยนะ นี่ multifunction มีเพิ่มลดเสียงได้โลโก้สวยนะ วัสดุต่างๆยังสวยมากเนียนกริบเลยนะเนื้อพวงมาลัยสวยมาก เนียนเนียนเนียนกริบเลยนะฮะดูสิไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะปรับได้กี่ทิศทางครับเนี่ยลงขึ้นเดินหน้าถอยเดินหน้าถอยเอ้ยเดี๋ยวได้กี่ทิศทางวะ อ้าวได้แค่ขึ้นกับลงอ่ะเนี่ยใช่เหรอเดี๋ยว <laughs> ทำไมได้แค่ขึ้นกับลงล่ะอ่ะไม่เป็นไรกระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้หนึ่งบานคนขับนะฮะแต่ออโต้นิสสันนี่จะลงออโต้อย่างเดียวนะขึ้นต้องขึ้นด้วยมือ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะด้านขวาเนี่ยไฟหน้าปรับองศาได้นะฮะมีม่านหลังด้วยอ้าวให้ดูม่านหลังกันหน่อยปุ๊บนะ มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกครับ เจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ามาแล้วไปตามนี้ได้เลยนะฮะ มีช่องเก็บแว่นให้ ไฟส่องสว่าง ด้านหน้าคู่หนึ่งตรงด้านหลังอีกซ้ายขวามีครบ นะฮะ ที่บังแดดเป็นผ้าสีเทา มีกระจกให้ สองฝั่ง มีเจิมเบาๆด้านบน ด้านหน้าตามสไตล์รถบ้านแต่ด้านหลังสวยเลย เนียนกริบนะ เจ้าของเดิมทำอะไรครับเนี่ยเข้าเช็คตอน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ขยับไปแค่ สองพัน โลเท่านั้นเอง นะฮะ ถือว่าจอดซะเยอะนะฮะจอดอย่างเดียวนะอ่ะเกะซ้ายมีแฟ้มให้ แฟ้มนิสสันนะครับมีคู่มือใช้งานให้นะครับสมุดเช็คระยะมีให้ด้วยนะครับนิสสันนิวตันตลิ่งชันนะครับคันนี้รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้ชายขับครับผมออกรถครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีสิบสองนะครับสองพันสิบสองเครื่องยนต์ เอ็ม อาร์ ยี่สิบ หกสามห้าหนึ่ง อาร์ เลขชัสซี เอ็ม เอ็น ที ลงท้าย แซด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด ห้า เป็นสีขาวมุก สองร้อย XL Sport Series นะครับโอ้โหดูแลรถดีมากครับเข้าศูนย์ตลอดนะฮะ ไม่หลุดไม่ขาดไม่เกินทุกอย่างเป๊ะมากนะครับ ถือว่าดูแลรถดีไม่น้อยนะคันนี้นะฮะมีเล่มทะเบียนเรียบร้อยและรถบ้านมือแรกมือเดียว ผู้ชายขับนะครับโมเดลผลิตปี สองพันสิบสอง ป้ายกรุงเทพนะฮะสีขาวมุกนะครับเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที บี ดี ยู เจ สามสอง เอ่อหนึ่งสองหนึ่งแปดห้า เครื่องยนต์ เอ็ม อาร์ ยี่สิบ นะฮะ ศูนย์สองหกสามห้าหนึ่ง อาร์ เบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า ไปลองขับกันนะครับ อ่ะ คันนี้เดี๋ยวแถมกล้องถอยให้ละกันนะฮะ เป็นแบบกล้องบันทึกด้านหน้ากับกล้องถอยรวมอยู่ในเครื่องเดียวกันเลยละกัน นะ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ พวงมาลัยก็ใช้ได้ฮะ ไม่หนัก แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป แน่นๆ firm ๆ กระชับจับแล้วมั่นใจเหมาะสำหรับรถ วิ่งทางไกลนะครับ แน่นๆ firm ๆ เป็นเครื่องยนต์ร้อยเอ่อไม่ใช่สองร้อยซีซี หนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้านะ ออกตัวไปเนี่ยพละกำลังเหลือๆอยู่แล้วพุ่งใช้ได้เลยนะครับ เบรกจึ๊ก ช่วงแรกยังแน่นยังนุ่มใช้ได้นะครับ วงเลี้ยวกันบ้างดีกว่านะฮะว่ารถไซส์นี้ความคล่องตัวเป็นอย่างไร ตีวงไปแล้ว ถือว่าโอเคนะ วงเลี้ยวแคบใช้ได้ สามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ง่าย ทีเดียวผ่านไม่ต้องโยกด้วยนะครับ และที่ผมชอบมากๆคือมันนุ่มมาก นั่งสบายมากเลยอ่ะ เป็นเก๋งที่เบาะให้มาแบบตัวใหญ่ฟองน้ำหนานุ่ม เหมาะสำหรับรถวิ่งทางไกลนะครับ อารมณ์เหมือนขับแบบลีมูซีนในราคาย่อมเยาเลยอ่ะ แล้ววันนี้บอกเลยนะ ราคาจับต้องได้สำหรับคนงบน้อยนะฮะ จากล้านกว่า วันนี้เหลือไม่ถึง สามแสน ไปฟังราคากันไป นิสสัน เทียน่า เจ สามสิบสอง ครับ อีกหนึ่งรถใหญ่รถเก๋งซีดานขนาดใหญ่ในสไตล์ผู้บริหารครับ เป็นรถในฝันของใครหลายคนเลยออกห้างนี่ระดับล้านกว่า เรียกว่าเป็นคู่แข่งตัวฉกาจกับ Camry หรือ Accord ในยุคนั้นเลยนะครับ แล้ววันนี้เป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆนะ สิบสอง ปีนะ สิบสอง ปีเต็มๆ ไมล์ยังแค่ เจ็ดหมื่น โล นี่คือรถบ้านมือแรกมือเดียวไมล์แท้ๆเลยนะฮะ อ่ะ ตัวนี้นะฮะ สองร้อย XL Sport Series ภายในสีดำเป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบสอง แท้เลยนะฮะ ตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสามพัน บาท นี่ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทนะฮะ แล้วได้รถบ้านมือเดียวเลย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้ Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ <coughs> ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ลดเลยเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห เทียน่าล้านกว่า ใช้ไปแค่ เจ็ดหมื่น โล วันนี้ราคาเหลือแค่ สองแแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห คุ้มจริงๆนะฮะ บอกเลยใครงบน้อยแต่อยากได้ความคุ้มอยากได้รถใหญ่ในสไตล์ผู้บริหาร อยากได้สมรรถนะดีๆ ไว้วิ่งทางไกลตัวนี้คุ้มมาก เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ แต่เรื่อง warranty ต้องบอกว่าตามอายุนะครับ เพราะว่าอายุของเขา สิบสอง ปีเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้น warranty แบบมีบริษัทกลางตัวแทนเนี่ยเขาไม่ได้รับแล้ว แต่เดี๋ยว สิบเก้าศรีปกรณ์เรารับประกันให้เอง สาม ส่วนด้วยกันนะฮะ เรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์นิสสันให้นะฮะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี ทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยมือแรกมือเดียวไมล์เจ็ดหมื่นแท้เลย โอ้โห จากล้านกว่าวันนี้เหลือไม่ถึง สามแสน เพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่อยากได้ความคุ้มแบบนี้ รีบ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นยันนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม